ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุด แม้แต่ความรุ่งโรจน์แห่งยุคทองของแผ่นดินไทย ก็หนีมิพ้นกฎแห่งกาลเวลา วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2569 เวลา 21 นาฬิกา 21 นาที ประเทศไทยทั้งประเทศเงียบงัน ข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดังก้องไปทั่วทุกสื่อ ทุกหัวใจของคนไทย พระชนพรรษา 93 พรรษา พระราชินีในรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ทรงจากไปอย่างสงบ นับเป็นการสิ้นสุดอีกหนึ่งยุคสำคัญของราชวงศ์จักรี และเป็นสัญญาณที่ผู้รู้หลายท่านกล่าวไว้ว่า นั่นคือการสิ้นสุดอย่างแท้จริงของรัชกาลที่ 9 ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงสว่างแห่งความหวัง ในยุคที่แผ่นดินยังคลุมเครือ พระราชกรณียกิจนับพันนับหมื่นโครงการ เปลี่ยนผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง ให้กลายเป็นสีเขียวแห่งชีวิต ฝนหลวง อ่างเก็บน้ำ ทฤษฎีใหม่ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ไม่ได้เป็นเพียงโครงการ แต่คือความรักที่หล่อหลอมเป็นรูปธรรม ประชาชนรักและเทิดทูนพระองค์อย่างสุดหัวใจ ไม่ใช่เพียงเพราะพระบารมี แต่เพราะความเป็นพ่อที่แท้จริง รัชกาลที่ 9 เป็นยุคแห่งความสมบูรณ์แบบในสายตาคนไทย เป็นยุคที่ไม่มีใครคิดว่าจะสิ้นสุด แต่เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 พระองค์เสด็จสวรรคต คนไทยต่างโศกเศร้าจนหัวใจแทบแตก หลายคนเชื่อว่ารัชกาลที่ 9 ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่แท้จริงยังไม่จบสนิท เพราะยังมีพระพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความต่อเนื่องของยุคนั้น จนกระทั่งคืนวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2569 เสียงนาฬิกาดังขึ้น 21 นาฬิกา 21 นาที จึงเป็นการสิ้นสุดของรัชกาลที่ 9 อย่างสมบูรณ์ ในพระพุทธธรรมนายและคำพยากรณ์โบราณที่เล่าต่อๆ กันมา ว่ามีข้อความหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อราชินีแห่งยุคทองดับแสงลง แผ่นดินจะสั่นสะเทือน ผู้คนจะสับสนหลงทาง แต่นั่นคือเส้นทางสู่ความรุ่งเรืองใหม่ ทรัพย์สมบัติที่สูญหายไปจากยุคอยุธยาจะถูกค้นพบ และความสงบสุขจะกลับคืนสู่แผ่นดิน คำพยากรณ์นี้เชื่อมโยงโดยตรงกับรัชกาลที่ 10 ยุคแห่งการทดสอบความจริง และการฟื้นฟู หลวงพ่อฤาษีลิงดำผู้เคยทำนายเหตุการณ์สำคัญของชาติได้อย่างแม่นยำ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อถึงยุคที่ประชาชนไม่รู้จะพึ่งใคร ฟ้าจะส่งกษัตริย์ผู้ทรงธรรม กลับมาสถาปนาแผ่นดินใหม่ บ้านเมืองจะพบแสงทองหลังเงามืดแห่งกรรม ประชาชนจะกลับมาเข้าใจธรรมะ และชาติจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง โดยความสามัคคี นักโหราศาสตร์หลายท่านยังกล่าวว่ายุคแห่งรัชกาลที่ 10 จะเป็นช่วงที่ประชาชนเริ่มเข้าใจคำว่าธรรมมากขึ้น แม้จะต้องผ่านความวุ่นวาย เศรษฐกิจตกต่ำ และภัยธรรมชาติ แต่จะมีจุดที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ในตำราพยากรณ์โบราณของไทย หรืออลังการ มีคำเตือนถึง3ภัยใหญ่ที่จะทดสอบแผ่นดินไทยในยุคนี้ค่ะ ภัยแรกคือความแตกแยกในใจคน ประชาชนจะมีความคิดเห็นแตกต่าง ขัดแย้งกัน บ้างก็เชื่อในสิ่งหนึ่ง บ้างก็เชื่อในอีกสิ่งหนึ่ง ความไว้วางใจจะถูกทดสอบ แต่ท้ายที่สุด ธรรมะจะนำทางให้ผู้คนกลับมาพบกัน ภัยที่สองคือภัยธรรมชาติ น้ำและไฟ น้ำท่วมใหญ่จะมาอีก ไฟไหม้ ภัยแล้งจะมาทดสอบความอดทนของผู้คน แต่จากความพินาศนั้นจะเกิดความเข้มแข็งใหม่ ผู้คนจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างมีสติ ภัยที่3คือศึกภายนอกที่ใกล้เข้ามา แต่ไม่ถึงขั้นสงคราม เป็นความตึงเครียดจากประเทศเพื่อนบ้าน เป็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ แต่ด้วยพระบารมีและภูมิปัญญาไทย แผ่นดินจะผ่านพ้นไปได้โดยสันติ เมื่อภัยทั้งสามผ่านพ้น สิ่งมหัศจรรย์จะเริ่มปรากฏค่ะ มีคำกล่าวสืบทอดกันมาแต่จากบรรพบุรุษว่า ใต้กรุงศรีอยุธยา พื้นแผ่นดินที่เคยเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ มีทรัพย์สมบัติแห่งยุคทองฝังไว้ ทั้งทองคำ เครื่องราชอุปโภค ตำราศักดิ์สิทธิ์และพระพุทธรูปที่หายไปตั้งแต่ครั้งกรุงเก่าแตก ในหนังสือโบราณของพระร่วงและพระนเรศวร มีการบันทึกไว้ว่า เมื่อยุคแห่งธรรมกลับคืนสู่แผ่นดิน ทรัพย์ที่ฝังไว้จะปรากฏเอง เพื่อนำความเจริญกลับมาสู่ชาติอีกครั้ง พระเกจิและนักพยากรณ์หลายท่าน ต่างพูดตรงกันว่า ช่วงปีพุทธศักราช 2569 ถึง 2572 เป็น 7 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านของแผ่นดินไทย ในช่วง 7 ปีนี้ ประชาชนจะกลับมาศรัทธาในธรรมะมากขึ้น วัดวาอารามจะเฟื่องฟู เยาวชนจะสนใจใคร่ศึกษาเรื่องรากเหง้าของชาติ และที่สำคัญแผ่นดินจะถูกปกป้องโดยเทวดา หลวงพ่อหลายรูปกล่าวว่า ความศรัทธาที่คนไทยมีต่อรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวงยังคงส่งบุญคุ้มครองประเทศไว้ทำให้แผ่นดินไทยรอดพ้นจากภัยร้ายแรงหลายครั้ง แม้จะมีความยากลำบาก แต่จะไม่ถึงขั้นวิบัติ โครงการพัฒนาแบบพอเพียง ตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เกษตรกรใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบความสำเร็จ เทคโนโลยีและนวัตกรรมไทย เริ่มได้รับการยอมรับในระดับโลก และที่สำคัญคนไทยเริ่มหันมามองกันด้วยความเมตตา ความขัดแย้งค่อยๆ คลี่คลาย สังคมเริ่มเยียวยาและก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน และการสิ้นสุดของรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่จุดหย่นแห่งความดี แต่คือการส่งต่อพลังแห่งความรัก ความศรัทธา และความสามัคคีเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งการเริ่มต้นอีกครั้ง แผ่นดินไทยกำลังเดินสู่ยุคฟื้นฟู ประชาชนเริ่มมองเห็นแสงสีทองอีกครั้ง ในรัชกาลที่ 10 ยุคแห่งความรุ่งเรืองที่พระพุทธทำนายเคยกล่าวไว้ ยุคที่ธรรมะจะนำทาง ยุคที่ประชาชนจะเข้มแข็งด้วยความรู้และคุณธรรม ยุคที่แผ่นดินไทยจะกลับมายืนหยัดอย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง จงจำไว้ ความมืดไม่เคยอยู่ตลอดไป เพราะแสงแห่งธรรมะจะส่องสว่าง ทุกที่ที่มีความศรัทธา ยังคงอยู่ เมื่อความมืดจางหาย แสงธรรมะจะส่องทั่วแผ่นดินสุวรรณภูมิอีกครั้ง นี่คือยุคของเราค่ะ ยุคที่เราทุกคนมีหน้าที่สร้างความดีงามให้กับแผ่นดิน เพื่อให้สมกับพระมหากรุณาธิคุณที่รับมา และเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานของเราในอนาคต พระพันปีหลวงผู้เป็นทั้งมารดาแห่งแผ่นดิน และเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายของรัชกาลที่ 9 และการจากไปอย่างสงบคือสัญญาณแห่งการสิ้นสุด ยุคแห่งพระบารมีรัชกาลที่ 9 อย่างแท้จริง แผ่นดินสยามเข้าสู่ความเงียบสงัด ความรู้สึกสูญเสียนี้ไม่ต่างจากวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตเมื่อปี 2559 แต่คราวนี้สิ้นสุดทั้งพระมหากษัตริย์และพระราชินี
ในรัชกาลเดียวกัน เหมือนประตูแห่งยุคทองได้ปิดลงแล้วอย่างสมบูรณ์ค่ะ พระพันปีหลวงทรงเป็นผู้หญิงที่มีพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ พระองค์เคียงข้างรัชกาลที่ 9 ในทุกเส้นทาง ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุข และเป็นแรงศรัทธาทำให้ประชาชนรักพระมหากษัตริย์อย่างสุดหัวใจ พระองค์ทรงทุ่มเทเพื่อศิลปวัฒนธรรมไทย ทรงกอบกู้ผ้าไหมไทยให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง และยังทรงเป็นผู้ปกปักรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณี ความเป็นไทยไว้อย่างสง่างาม พระพันปีหลวงทรงเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน และความมั่นคงของแผ่นดิน เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต เหมือนฟ้าทั้งฟ้าสะเทือน หลายคนกล่าวว่า พระบารมีของรัชกาลที่ 9 ได้จบสิ้นสมบูรณ์ลงแล้ว นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคแห่งความสมบูรณ์แบบ รัชกาลที่ 9 คือยุคแห่งพระโพธิสัตว์ และพระพันปีหลวงคือมารดาแห่งพระโพธิสัตว์ เมื่อทั้งสองเสด็จดับขัน โลกก็เข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่คำทำลายเริ่มขยับตามกาลเวลา ตามคำทำนายเก่าแก่ของโหรหลวงในอดีตกาล มีบันทึกไว้ว่า เมื่อราชินีแห่งแผ่นดินทรงลาจาก จะเป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนยุค จะมีราชาองค์ใหม่ที่นำพาความรุ่งเรืองกลับมาสู่สยามประเทศอีกครั้ง บ้านเมืองจะผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบ ความแตกแยก ความวุ่นวาย ก่อนจะพบกับยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่สุด หลังสงครามแห่งความคิดยุติลง หลายโหราจารย์ได้เคยทำนายว่า รัชกาลที่ 10 จะเป็นรัชกาลแห่งการชำระ ชำระพระแผ่นดิน ชำระคน ชำระของชาติไทย และเมื่อครบรอบวาระหนึ่ง จะเกิดแสงทองแห่งยุคกรุงศรีอยุธยาผุดขึ้นจากพื้นดิน ทรัพย์สมบัติที่หายสาบสูญในยุคอยุธยาจะถูกค้นพบ ประเทศจะกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและจิตวิญญาณของโลก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุครัชกาลที่ 9 สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ แต่พระบารมีมิได้สูญสิ้นไป พระองค์ทั้งสองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยทุกคนตราบนิรันดร การจากไปในครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนของแผ่นดิน จากยุคของการสะสมบารมี สู่ยุคแห่งการนำธรรมะมาปฏิบัติจริงในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้ ล้วนหมุนตามกฎแห่งกรรม และกฎแห่งธรรม ไม่มีสิ่งใดสูญสลาย มีเพียงการเปลี่ยนผ่านจากรูปหนึ่งไปสู่อีกรูปหนึ่ง และบางทีพระพันปีหลวงอาจมิได้จากไปจริงๆ พระองค์เพียงแค่เปลี่ยนภพเพื่อรอเวลาที่จะกลับมาช่วยโลกอีกครั้ง ในยุคแห่งการตื่นรู้ของมนุษย์ ขอพระองค์เสด็จสวรรคตเทิน ทรงเป็นแสงแห่งธรรมที่จะนำทางคนไปสู่ความรุ่งเรือง และความสงบร่มเย็นตลอดไปค่ะ พระสุบินลึกลับของรัชกาลที่ 9 เมื่อพญาครุฑร้องไห้เป็นสายเลือด เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ เชิญรับชมรับฟังกันเลยค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าอันน่าทึ่งมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาตั้งใจฟัง เพราะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวังหลวง เรื่องของพระสุบินลึกลับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเห็นพระสุบินที่เต็มไปด้วยสัญญาณอันลึกลับ บอกเลยว่าเรื่องนี้จะทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า แม้แต่พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทย ก็ยังต้องเผชิญกับความจริงแห่งชีวิตที่ว่า การเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่พระสุบินนั้น เราทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งกันก่อนค่ะ นั่นคือหลวงพ่อวราแขก แห่งวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อวราท่านนี้ไม่ใช่พระสามัญธรรมดา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องการสร้างองค์พญาครุฑที่สำคัญคือท่านมีความใกล้ชิด กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อย่างมากค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะ พระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ได้รับการยอมรับจากในหลวงถึงขนาดที่ต้องเชิญเข้าเฝ้า และร่วมฉันภัตตาหารด้วยพระองค์เอง นี่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธา และความไว้พระวางไทยที่พระองค์ทรงมีต่อหลวงพ่อวรา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หลวงพ่อวรามีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องพญาครุฑและพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากในวัฒนธรรมไทยค่ะ และที่สำคัญคือท่านสามารถถอดรหัสพระสุบินที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำค่ะ มาถึงจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเรื่องเล่านี้ค่ะ วันหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเชิญหลวงพ่อวราเข้าเฝ้า และร่วมฉันภัตตาหารในบรรยากาศที่เงียบสงบ พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาทางหลวงพ่อวรา แล้วพระองค์ก็ทรงเริ่มเล่าพระสุบินที่ทรงเห็นมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ ในพระสุบินนั้นพระองค์ทรงเห็นองค์พญาครุฑบินอยู่รอบพระวรกายของพระองค์ แต่ที่น่าตกใจคือ พญาครุฑร้องไห้ และที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ สายตาของพญาครุฑเป็นสายเลือดทั้งสองข้าง ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ พญาครุฑยังบอกและตบหน้าท้องด้วย ลองนึกภาพดูสิคะพญาครุฑซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความสง่างามและความปกป้อง กลับมาปรากฏในพระสุบินในลักษณะที่ร้องไห้จนตาเป็นเลือด นี่คือสัญญาณที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระกระแสรับสั่งถามหลวงพ่อวราว่า เหตุใดพญาครุฑจึงร้องไห้และตบอก ตบหน้าท้อง ตรงนี้เป็นช่วงที่หลวงพ่อวราต้องเผชิญกับความยากลำบากมากค่ะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ในความรู้สึกและจิตสำนึกของท่าน แม้ไม่ปรารถนาที่จะตอบ และไม่ต้องการพูด เพราะเกรงจะสะเทือนพระทัยแต่ก็ต้องถวายคำทำนายให้ตรงตามความเป็นจริง และนี่คือคำทำนายที่สั่นสะเทือน สายตาข้างขวาเป็นสายเลือด มหาบพิตรจะต้องทรงเสียสมเด็จย่า ซึ่งหมายถึงพระมารดา สายตาข้างซ้ายเป็นสายเลือด มหาบพิตรจะต้องทรงเสียพระพี่นาง การตบที่หน้าอก มหาบพิตรอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับปอดหรือใบพัด การตบที่หน้าท้อง มหาบพิตรอาจจะเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะที่ลูกหมาก คำทำนายนี้ช่างหนักหน่วงและน่าเศร้าเหลือเกิน แต่นี่คือความจริงที่ต้องเผชิญ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสดับคำทำนายนี้แล้ว พระองค์ทรงเหมือนได้รับแสงสว่างที่ปลดปล่อยความมืดมิดให้หายไป พระองค์ทรงเกิดการทำพระทัยยอมรับในสัจธรรมที่ว่าคนเราเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่คือพระปรีชาสามารถและพระปรีชาญาณที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
แม้จะทรงเสียพระทัย แต่พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำรัสที่สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างลึกซึ้งว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่จะเกิดกับพระองค์เพียงคนเดียว แต่เกิดขึ้นกับทุกคนทั่วประเทศ พระราชดำรัสนี้สะท้อนให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงคิดถึงพระสกนิกรเป็นสำคัญ แม้ในยามที่ทรงเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดจากเหตุการณ์ดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงมีพระราชดำรัสที่สำคัญสองเรื่องคือ เรื่องแรก ทรงขอให้หลวงพ่อวรา อย่าได้ลาสิกขาจากเพศบรรพชิตเลย และขอให้เป็นพระไปตลอดชีวิต หลวงพ่อวราได้สาธุรับพระราชดำรัส และได้ปฏิบัติตามตั้งแต่นั้นมา เรื่องที่สองจุดกำเนิดสำคัญในการสร้างองค์พญาครุฑขึ้นในวัดโพธิ์ทอง ก็เกิดจากพระราชดำรัสของพระองค์ ที่ทรงให้สร้างพญาครุฑเพื่อล้างอาถรรพ์ พญาครุฑได้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 หรือ 2536 และได้รับพระบรมราชานุญาตให้สร้างเข้าวัง สิ่งที่น่าสนใจคือ หากใครเป็นทูตหรือเกษียณแล้ว จะได้รับแจกองค์พญาครุฑไปคนละองค์ นี่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ของพญาครุฑที่สร้างจากวัดโพธิ์ทองแห่งนี้ องค์พญาครุฑถือเป็นครุฑหลวง และต้องได้รับพระบรมราชานุญาตในการสร้าง ผู้ที่บูชาพญาครุฑส่วนใหญ่จะมุ่งหวังความก้าวหน้า มีเป้าหมาย และปรารถนาที่จะทะยานไปสู่เป้าหมายอย่างสง่างามและแข็งแกร่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจของพญาครุฑคือความกตัญญู ซึ่งผู้ที่มีศรัทธาหรือสักการะพญาครุฑจะลืมสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะความกตัญญูนี้จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงและสำเร็จอย่างรวดเร็ว พญาครุฑถือเป็นตาแผ่นดินและเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย การบูชาพญาครุฑและพญานาคสามารถบูชาร่วมกันได้ด้วยหัวใจแห่งความกตัญญู เรื่องราวนี้สอนเราหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันค่ะ 1. แม้จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชน แต่ก็ต้องเผชิญความจริงแห่งชีวิตเช่นเดียวกันกับเราทุกคน
2. การยอมรับความจริงค่ะ และมีพระปรีชาสามารถในการเผชิญกับปัญหาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ 3. พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงคิดถึงพระสกนิกรเป็นสำคัญ แม้ในยามที่ทรงเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวด 4. ความสำคัญของความกตัญญูในการดำเนินชีวิตที่เป็นหัวใจสำคัญของพระยาครุฑ 5. พลังแห่งความเชื่อค่ะ และศรัทธาที่ช่วยเราในยามที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และสะท้อนใจเรื่องราวที่เราควรจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ สิ่งที่น่าตกใจ และทำให้เราต้องยอมรับในพลังแห่งพระสุบินและคำทำนายนี้ คือความจริงที่เกิดขึ้น ภายหลังคำทำนายของหลวงพ่อวรา ที่ว่าพระองค์จะเสียสมเด็จย่าและพระพี่นางได้เป็นความจริงขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำที่น่าเกรงขามของการถอดรหัสพระสุบิน ส่วนเรื่องสุขภาพที่คาดการไว้เกี่ยวกับปัญหาปอดและโรคมะเร็งที่ลูกหมาก ก็กลายเป็นเรื่องจริงที่พระองค์ต้องทรงเผชิญในช่วงปลายพระชนชีพ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นเรื่องจริงที่สั่นสะเทือนและน่าคิดมาก จากเหตุการณ์นี้ องค์พญาครุฑที่สร้างจากวัดโพธิ์ทอง จึงกลายเป็นที่เคารพสักการะอย่างมาก คนทั่วไปเริ่มเห็นถึงพลังแห่งการปกป้องและการเตือนล่วงหน้าของพญาครุฑ หลายคนที่ได้บูชาองค์พญาครุฑจากวัดโพธิ์ทองเล่าว่า ได้รับการปกป้องจากอันตรายต่างๆ บางคนเล่าว่าได้รับการเตือนผ่านความฝัน บางคนได้รับความช่วยเหลือในเรื่องการงานและความก้าวหน้า ที่สำคัญคือ ผู้ที่ได้รับประสบการณ์เหล่านี้ ล้วนมีจุดรวมเดียวกันคือ การมีจิตใจกตัญญูและการใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของเรื่องราวนี้คือ แม้แต่พระองค์ทรงทราบถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์เอง แต่พระองค์ก็ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติ และพระสกนิกรอย่างเต็มพระทัย นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงเสียสละ แม้ทรงทราบว่าเวลาที่เหลืออยู่มีจำกัด พระองค์ยังคงทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศและดูแลปวงชนชาวไทย การที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับทั้งพญาครุฑและพญานาค แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการเข้าใจธรรมชาติแห่งความสมดุล สำหรับผู้ที่สนใจจะบูชาพญาครุฑ หลวงพ่อวราได้ให้คำแนะนำที่สำคัญว่า การบูชาพญาครุฑนั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนการบูชาพญาครุฑคือการเตรียมใจ ต้องมีใจที่สะอาด ปราศจากความโลภโกรธหลง การกำหนดจุดประสงค์ ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ การลำลึกถึงความกตัญญู ต้องนึกถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ การสวดมนต์ สวดมนต์ด้วยความเคารพและความศรัทธา การทำความดีต้องทำความดีควบคู่กับการบูชา ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องจดจำไว้ว่าพญาครุฑจะช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่มีความกตัญญูและใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้นค่ะ พญาครุฑในฐานะตาแผ่นดินไทย มีความหมายลึกซึ้งมากไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ธรรมดา แต่เป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติไทย พญาครุฑแสดงถึงความเข้มแข็งของชาติไทยที่สามารถบินสูงและมองไปข้างหน้าได้ไกล การที่พญาครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์แสดงถึงการที่ชาติไทยมีการคุ้มครองจากเทพเจ้า การที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงใช้พญาครุฑเป็นตาแผ่นดิน แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการปกครอง ที่คล้ายคลึงกับพญาครุฑคือการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การปกป้องคุ้มครองผู้ใต้บังคับบัญชา และการนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของพระสุบินและพญาครุฑนี้สอนเราหลายสิ่งหลายอย่างมากค่ะ ครั้งแรก ความจริงแห่งชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเผชิญหน้าด้วยมันด้วยความกล้าและปัญญา ครั้งที่สองความกตัญญูเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการดำเนินชีวิต ครั้งที่ 3 เรามีเป้าหมายและการทำงานเพื่อส่วนรวมเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ครั้งที่ 4 พลังแห่งความเชื่อและศรัทธาสามารถช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ได้ ครั้งที่ 5 การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสะท้อนใจ เรื่องราวที่เราควรจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ สิ่งที่น่าตกใจและทำให้เราต้องยอมรับในพลังแห่งพระสุบิน และคำทำนายนี้คือความจริงที่เกิดขึ้น ภายหลังคำทำนายของหลวงพ่อวราที่ว่า พระองค์จะเสียสมเด็จย่าและพระพี่นางได้เป็นความจริงขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำที่น่าเกรงขามของการถอดรหัสพระสุบิน ส่วนเรื่องสุขภาพที่คาดการไว้เกี่ยวกับปัญหาปอดและโรคมะเร็งที่ลูกหมาก ก็กลายเป็นเรื่องจริงที่พระองค์ต้องทรงเผชิญในช่วงปลายพระชนชีพ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นเรื่องจริงที่สั่นสะเทือนและน่าคิดมาก จากเหตุการณ์นี้ องค์พญาครุฑที่สร้างจากวัดโพธิ์ทอง จึงกลายเป็นที่เคารพสักการะอย่างมาก คนทั่วไปเริ่มเห็นถึงพลังแห่งการปกป้อง และการเตือนล่วงหน้าของพญาครุฑ หลายคนที่ได้บูชาองค์พญาครุฑจากวัดโพธิ์ทองเล่าว่า ได้รับการปกป้องจากอันตรายต่างๆ บางคนเล่าว่าได้รับการเตือนผ่านความฝัน บางคนได้รับความช่วยเหลือในเรื่องการงานและความก้าวหน้า ที่สำคัญคือผู้ที่ได้รับประสบการณ์เหล่านี้ล้วนมีจุดรวมเดียวกันคือ การมีจิตใจกตัญญูและการใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของเรื่องราวนี้คือ แม้แต่พระองค์ทรงทราบถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์เอง แต่พระองค์ก็ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติ และพสกนิกรอย่างเต็มพระทัย นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงเสียสละ แม้ทรงทราบว่าเวลาที่เหลืออยู่มีจำกัด พระองค์ยังคงถูกทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศและดูแลปวงชนชาวไทย การที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับทั้งพญาครุฑและพญานาค แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการเข้าใจธรรมชาติแห่งความสมดุล สำหรับผู้ที่สนใจจะบูชาพญาครุฑ หลวงพ่อวราได้ให้คำแนะนำที่สำคัญว่า การบูชาพญาครุฑนั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนการบูชาพญาครุฑนั้นคือ การเตรียมใจ ต้องมีใจที่สะอาดปราศจากความโลภโกรธหลง การกำหนดจุดประสงค์ ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ การรำลึกถึงความกตัญญู ต้องนึกถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ การสวดมนต์ สวดมนต์ด้วยความเคารพและความศรัทธา การทำความดี ต้องทำความดีควบคู่กับการบูชา ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องจดจำไว้ว่าพญาครุฑจะช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่มีความกตัญญูและใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้นค่ะ พญาครุฑในฐานะตาแผ่นดินไทย มีความหมายลึกซึ้งมากค่ะ ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ธรรมดา แต่เป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติไทย พญาครุฑแสดงถึงความเข้มแข็งของชาติไทยที่สามารถบินสูงและมองไปข้างหน้าได้ไกล การที่พญาครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์แสดงถึงการที่ชาติไทยมีการคุ้มครองจากเทพเจ้า การที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงใช้พญาครุฑเป็นตาแผ่นดิน แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการปกครองที่คล้ายคลึงกับพญาครุฑ คือการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
การปกป้องคุ้มครอง ผู้ใต้บังคับบัญชา และการนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของพระสุบินและพญาครุฑนี้ สอนเราหลายอย่างมากค่ะ ครั้งแรก ความจริงแห่งชีวิต เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเผชิญหน้าด้วยมันด้วยความกล้าและปัญญา ครั้งที่สองความกตัญญูเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการดำเนินชีวิต ครั้งที่สามเรามีเป้าหมาย และการทำงานเพื่อส่วนรวมเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ครั้งที่ 4 พลังแห่งความเชื่อและศรัทธา สามารถช่วยเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ได้ ครั้งที่ 5 การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสะท้อนใจ เรื่องราวที่เราควรจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่จะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปค่ะ ถึงแม้เรื่องราวในวันนี้อาจจะยาวสักนิด แต่เชื่อว่า ทุกถ้อยคำ ทุกเหตุการณ์ และทุกบทเรียน จากพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม ได้สะกิดใจเราทุกคนให้รำลึกถึงความไม่เที่ยงและความกตัญญู ซึ่งเป็นหัวใจของการดำเนินชีวิต อย่าลืมนะคะ แม้แผ่นดินจะเปลี่ยนยุค กาลเวลาจะหมุนผ่าน แต่ความดี ความซื่อสัตย์และความกตัญญูจะไม่มีวันเสื่อมสูญ เราทุกคนต่างมีหน้าที่ที่สานต่อแสงแห่งธรรม ที่พระองค์ทั้งสองได้จุดไว้ให้สว่างไสวในหัวใจของเราและลูกหลานต่อไป ขอให้แสงแห่งพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวง คุ้มครองให้กัลยาณมิตรทุกท่าน มีสติ มีปัญญา และมีกำลังใจในการทำความดีอย่างไม่ย่อท้อ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสว่างไสวในจิตใจ บุญรักษา เทวดาคุ้มครองค่ะ